มาค่ะ วันนี้จะพามาแปลงใบพัดใส่มอเตอร์กัน ตัวใบพัดวัดรูในได้แค่ สิบ มิลนะคะ แต่แกนมอเตอร์ของเราใหญ่ถึง สิบเก้า มิล ฉะนั้นเราจึงต้องคว้านรูค่ะ คว้านรูใบพัดให้มันใหญ่กว่าเดิม โดยการนำใบพัดขึ้นเครื่องกลึง จากนั้นล็อกให้แน่น เดินเครื่อง เราสามารถที่จะใช้ด้ามคว้านก็ได้ หรือเราจะใช้ดอกสว่านที่มีขนาดใกล้เคียงรูเจาะเอาก็ได้ค่ะวันนี้เราใช้เป็นดอกสว่านขนาด สิบสาม มิล เริ่มเจาะนำรูไปก่อน จากนั้นใส่ดอกสว่านขนาด สิบเก้า มิล เจาะตามลงไปค่ะ และรูที่วัดได้ก็มีขนาด สิบเก้า เป๊ะเลยค่ะ เท่านี้ใบพัดของเราก็มีรู สิบเก้า มิลแล้วนะคะ และขั้นตอนต่อไปเราต้องใช้ดอกสว่านเจาะเหล็กค่ะ ในการเจาะรูใบพัดเพื่อทำเป็นรูเอาไว้ยึดน็อตค่ะเมื่อเจาะรูได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้ว และขั้นตอนนี้เราจะไปตาบเกลียวกันนะคะ ใช้สว่านเจาะเพื่อตาบเกลียวค่ะ เวลาตาบเกลียวเราก็เดินหน้าไปจนสุด และจากนั้นค่อยๆถอยออก คือเครื่องที่มันแปลกๆ เครื่องเก่าที่มันหาอะไหล่ไม่ได้แล้วแบบนี้ เราก็จำเป็นจะต้องแปลงค่ะ และถ้าเราจะต้องหาอะไหล่ให้มันตรงรุ่นเนี่ยหายากมาก หรือบางอย่างเขาเลิกผลิตแล้วมันก็หาไม่มีเลยค่ะ ฉะนั้นมาซ่อมกับร้านเราแล้วเราจะพยายามให้เต็มที่ ใบพัดที่เราเอาไปคว้านรูก็จะมีขนาด สิบเก้า มิลที่สามารถใส่กับเพลามอเตอร์ได้แล้วนะคะ มีน็อตเอาไว้สำหรับยึดใบพัดให้มันแน่นที่เราเจาะรูและตาบเกลียวขึ้นมาใหม่ ขันยึดน็อตให้แน่น จากนั้นไปเสียบปลั๊ก test กันเลย